ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว ปปง.คืนเงินให้ผู้เสียหายลงทะเบียน ผ่านบัญชี TikTok tiktok dot tv หนึ่ง สาม เจ็ด เตือนภัยให้ระวังบัญชี TikTok ใช้ account ชื่อ tiktok dot tv หนึ่ง สาม เจ็ด เป็นบัญชีที่มิจฉาชีพสร้างขึ้น โดยแอบอ้างใช้ชื่อของหน่วยงานราชการ พร้อมแนบช่องทางติดต่อผ่านบัญชีไลน์ขอความร่วมมือทุกท่านไม่กดติดตาม หรือให้ข้อมูลส่วนตัว เพราะอาจทำให้เกิดความเสียหายได้ สำนักงานปปง.ยืนยัน ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบัญชีดังกล่าว และมีบัญชี TikTok ทางการชื่อปปงใช้ account ชื่อ แอท แอมโลไทยแลนด์ เท่านั้น เช็คให้ชัวร์ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ตรวจสอบข้อมูลโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน